สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ หมอนีน่าพลังจิตเปเวอร์นะคะ วันนี้เรามาดูดวงของราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคมถึง 13 เมษายนนะคะ ในเรื่องของ การงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ปีนี้เป็นปีโอกาสทองมากนะคะของราศีมีน ก็คือการงานมีจังหวะที่ดีในการลงทุนนะคะ เป็นช่วงที่ขยับขยายธุรกิจกิจการได้นะคะ แล้วก็ปีนี้การทำธุรกิจเป็นหุ้นส่วนดีมากนะคะ แล้วก็ปีนี้เป็นช่วงโอกาสที่ดีๆ เปิดให้คุณแล้วนะคะ คุณมีโอกาสได้งานใหม่ๆ แล้วก็พบเพื่อนพบมิตรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ปีนี้ได้มีการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ราศีมีนเป็นยังไงบ้าง การเงินนะคะ ปีนี้มีเกณฑ์ขยับขยายนะคะ เงินเดือนขึ้นนะคะ การใช้จ่ายคล่องตัวขึ้นหมุนเวียนดีขึ้นนะคะ แล้วก็ราศีมีนนะคะ เป็นปีที่มีโชคลาภด้วยนะคะ แต่ว่าโชคลาภนี้นะคะ จะได้จากที่อยู่อาศัยนะคะ หรือเลขทะเบียนรถเลขทะเบียนบ้านให้คุณไปติดตามดูนะคะ หรือว่าปีนี้นะคะ มีโอกาสได้รับเงินพิเศษพิเศษเป็นเงินปันผลนะคะ หรือว่าจากหุ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การเล่นหุ้นนะคะ ปีนี้เป็นดวงเฮงมากนะคะ ก็จะได้หุ้นราคาที่สูงขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเป็นไงบ้างราศีมีนนะคะ ความรักปีนี้อาจารย์ให้ต้องระวังมากๆนะคะ ในเรื่องของคู่รัก เพราะว่าดวงมีเกณฑ์หย่าร้างหรือแยกกันอยู่สูงมากนะคะ เพราะว่าราศีนี้นะคะค่อนข้างที่จะเลือกคบคนมากเลยนะคะ ส่วนมากจะได้รักที่ประเภทที่ว่า เรานะคะชอบเขาแต่เขาไม่ชอบเรา ส่วน คนที่เราไปรักเขาแต่เขาไม่รักเรานะคะ มันจะสับเปลี่ยนกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีเวลานะคะ พาคู่รักนะคะไปทำบุญนะคะ เพื่อเสริมบารมีนะคะ ให้อยู่กันได้ ยืดยาวนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกันในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์มากกว่า ต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจารย์นีน่าให้เราคบคนนะคะ ให้เราเลือกนิดนึงนะคะ เลือกคนนิดนึงก็คือว่าอย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆคบจับเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆไปเป็นแฟน โอเคนะคะ ในเรื่องของความรักของราศีมีน แล้วก็ผู้ใดที่อยากจะสมหวังในความรักอาจารย์นีน่าให้แนะนำให้ไปขอพรกับพระพรหมนะคะ ของแล้วก็นำดอกกุหลาบ 99 ดอกนะคะ สีชมพูไปขอพร แล้วปีนี้นะคะ ราศีมีนก็จะสมหวังในความรัก แต่ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ อาจจะเจอรัก ช่วงที่ระหว่างที่จะเจอความรักก็อาจจะเป็นครึ่งปีหลังนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจดูดวงอาจารย์นะคะ โทรมานะคะ 0993917959 นะคะ หมอนีน่าพลังจิตเปเวอร์ค่ะ